สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา ทดสอบ COMPort กันนะครับ วิธีการทดสอบ COMPort นะครับ นี่คือ COMPort นะครับ ก็จะเป็นหัว นี่นะฮะ DB9 นะครับ DB นะครับ เป็น หมายเลข9นี่ก็แสดงว่ามี9รูอยู่ตรงนี้นะครับ9 pin นะครับ pin หรือเข็มหรือรูแล้วแต่นะครับก็จะมี9นะครับก็ข้างบน5นะครับข้างล่าง4นะครับ1 2 3 4 5แล้วก็6 7 8 9นะครับ แต่ละ pin นะครับแต่ละ pin ก็ จะต่อเข้ามายังสายแต่ไม่ได้ครบทุก pin นะครับ ก็ แค่3สายนะ ทั้งหมด9 pin นะครับแต่ต่อมาจริงๆใช้แค่3 pin นะครับหรือ3สายนั่นเอง นะครับ เรามาดูว่าการต่อของ COMPort นะครับ เป็นแบบไหนเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ ครับจะเห็นว่านะครับการต่อนะครับเขาจะต่อนะครับ ใช้เพียงแค่3เส้นนะครับก็คือเส้นสี ฟ้าฟ้านี้นะครับฟ้าอมเขียวนี่นะครับหมายเลข2นะครับ ก็จะโยงนะจึ๊บมานี่นะครับแล้วก็ป๊าบ มาใส่ฝั่งตรงข้ามเป็นหมายเลข3นะครับ เป็นพินหมายเลข3ในขณะเดียวกันนะครับ พินหมายเลข3นะครับสีแดงนี้นะครับก็ฟื้บมาสลับป๊าบมาต่อฝั่ง ตรงข้ามเป็นหมายเลข2นะครับ ถึงมีชื่อว่า RS 232นั่นเองนะก็คือจาก2ไป3จาก3ไป2นะครับ นี่คือ การต่อปกตินะครับคราวนี้เราจะทำยังไงครับให้มันไม่ปกตินะครับนะ เราก็เพื่อจะทดสอบนะครับการส่ง COMPort นี้นะครับ เราก็จะต้องใส่ ลวดอีกเส้นหนึ่งเข้าไปเพื่อต่อนะครับ เพื่อต่อ เลข2กับเลข3ใส่ด้วยกันนะครับ ต่อแบบนี้ครับ นี่นะครับเราจะต่อสีขาวๆนี่นะครับ สีขาวๆนี่ก็คือเลข2นะครับต่อมาใส่กับเลข3นะครับใช้ลวด2กับ3เนี่ยมาเสียบต่อเข้าไปนะครับเชื่อม2กับ3เข้าไปเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อสัญญาณนะครับวิ่งมาปึ๊บนะครับ ส่งนะครับส่งนะ ส่งนะตืดมาที่เลข2นะครับตืดนะตืดมา ก็มาสู่เลข3ฝั่งตรงข้ามนะครับในขณะเดียวกันนะครับ เราก็ปรากฏว่าเราเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้นะครับปื๊ดจากเลข3มาเลข2อ้าวสัญญาณก็วิ่งต่อเลยครับ วิ่งย้อนกลับมาละย้อนกลับมามาสู่สีแดงแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็มา3เหมือนเดิมนะครับก็คือ receive เสมือนหนึ่งว่านะเราส่งไปอะไรนะครับก็สะท้อนกลับมาเป็นอย่างนั้น นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าการทำ loopback นั่นเองนะครับ อ้าวเรามาดูของจริงกันเลยว่าทำยังไงครับ วิธีการทำไม่ยากนะครับเรา หาสายไฟสั้นๆนะครับ หรือคลิปหนีบกระดาษก็ได้นะครับก็ขอให้มันมีขนาด ประมาณนี้นะครับสามารถเข้ารูไปในรูนี้ได้นะครับ ผมใช้สายไฟแล้วกันนะครับจริงๆก็ คลิปหนีบกระดาษจะสะดวกนะครับเพราะว่า ทุกคนมีหาซื้อง่าย นะครับแต่ว่าผมมีเศษสายไฟค่อนข้างเยอะก็ใช้เศษสายไฟนะครับ ก็งออย่างนี้ฮะ เหมือนคลิปหนีบกระดาษนะครับ แล้วก็เอามาจิ้มลงไปเลยครับดูหมายเลขด้วยนะครับเป็น2กับ3นะครับ2กับ3นี่นะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ 2กับ3นะครับต้องดู1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับมี9เนี่ยเราใส่2กับ3ครับก็หลังจากที่ เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาที่นี่ครับ เข้ามา Delphi แล้วก็มา File New Windows VCL Application เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยแล้วก็อย่าลืมครับมาครั้งแรกนะครับต้อง set property นะครับตรง position นะครับ position นี้ให้เป็น desktop center นะครับจะได้สวยงามนะครับ คราวนี้ผมได้ฟอร์มมาแล้วนะครับก็ มา add component ลงไป control ลงไปนะครับอันแรกก็จะ add ที่ button นะครับ เรา add button ลงไปนะครับนี่นะครับ add button ลงไป add edit ลงไปครับ edit นะครับ t edit นี่มาแล้วครับ t edit นะครับ T edit นะครับ T edit นี่มาแล้วนะครับมาแล้วแล้วก็ผม add อีกตัวหนึ่งก็คือ T memo นะครับ T memo นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เราก็จะจัดให้สวยงามนิดนึงครับ ก็เอา edit นี่นะครับตืด อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ นี่นะ เอา align quick นะครับ quick edit นิดนึง แล้วก็มา align เป็น align bottom แล้วกันนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็นะครับเอา text ของเขาออกนะครับ ก็คือ คุณสมบัติอะไรครับ line นะครับ line แล้วก็ ลบ memo นี้ออกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ลบคุณสมบัติที่ว่า text นี้ออกนะครับ นี่แล้วก็อันนี้เราเปลี่ยน caption นิดนึงเป็นอะไรครับ send แปลว่าส่งนั่นเองนะครับ คราวนี้ เราก็จะ นี่ได้ปุ่มส่งแล้วนะครับ เอาไว้ตรงกลางแล้วกันนะครับ คราวนี้ข้างบนนะครับ เราก็จะเอา COM port มาวางนะครับ T เลยครับ T COMMPort T COMPort ปั๊บมาวางนะครับ คราวนี้นะครับเราคุณสมบัติอันเดียวของ COM port ที่เราจะต้องเซตในตอนนี้นะครับแบบ test นะครับ ก็คือตรงนี้ครับ device name ผมเอาเป็น COM 3นะครับ COM 3นี่มายังไงก็อย่างนี้ครับ เรามาดูที่ คอมพิวเตอร์ เรามาดูที่ computer management ของเรานะครับ เข้า Explorer แล้วก็ This PC นี่ครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Manage นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Manage ครับ คราวนี้เราก็จะมาดูที่ Device Manager นะครับ แล้วก็ Port นี่นะครับ คราวนี้จะเห็นว่ามันมีพอร์ตหลายพอร์ต วิธีการอยากรู้ว่าพอร์ตของเราเป็นอันไหนฮะ ให้นะถอดนะ ถอด COM port ที่เรามาเสียบอยู่นะครับออกไป นะครับ แล้วก็นี่เครื่องก็จะ refresh จะเห็นว่า COM port มันหายไปนะครับ แล้วเสียบคืนครับ แล้วก็ เสียบคืนครับ จะเห็นว่ามันมี USB serial port CS เนี่ยขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าแล้วในวงเล็บตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าเป็น COM 3แสดงว่า COM port ของเราอยู่ที่ COM port 3นะครับ พอร์ตของเราต้องใช้พอร์ต3นั่นเอง COM port 3นี่นะครับ เราปิดลงไป เพราะฉะนั้นในโปรแกรมของเรานะครับ เราต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับ เราต้องใช้ให้ถูกต้องนี่ อันนี้ผมก็fix เลยว่าเป็น COM 3นะครับ device name เป็น COM 3นะครับ แล้วก็ active เป็น true เลยแล้วกันนะครับนะ เราแบบทำแบบ design time นะครับ เราไม่ได้ทำแบบ run time นะครับ จากนั้นนะครับ อันแรกที่จะทำก็คือส่งนะครับ เราทดสอบการส่งนะครับ เราก็บอกว่า if นะครับ if นะ COMMPort นะครับ COMMPort 1 dot active นะถ้า active แล้วก็ส่งได้เลยนะครับ COMMPort 1 dot write นะ ใช้คำสั่งส่งก็คือ write ANSI string นะครับ ANSI string นะครับ แล้วก็เป็น edit นี่ edit อะไรครับ edit 1 dot text นี่นะครับ เอาข้อความจาก edit มาส่งนะครับ นี่นะครับ เอาข้อความข้างหน้านี้มาส่งนะครับ แล้วก็นะครับ หลังจากส่งแล้วเราก็ทำไงครับ อันนี้ใส่ begin end นิดนึงนะครับ เราก็จะเคลียร์ทิ้งด้วยนะครับ edit 1นะครับ dot clear จะได้รู้ว่าส่งแล้วนะครับเรารันทีละตัวนะครับเราลองรันดูนะครับผมกด F9 นะครับ เพื่อรันดูนะครับ นี่รัน error อ้าว error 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 อ๋ออันนี้ต้องเป็น string นะครับ ANSI string นะครับ เป็น ANSI string นะครับ ปั๊บนี่นะครับ เราส่งเลยนะครับ ส่งเลย test ดูนะครับ test ดูว่าtest <laughs> ส่งนี่ก็แสดงว่าไปนะครับ เพราะว่า edit เคลียร์แล้วนะครับ อันนี้คือทดสอบการส่งก็แสดงว่าเราทดสอบส่งผ่านนะครับ ผ่านนะ คราวนี้นะเราจะทดสอบรับนะครับ แล้วก็มาที่คลิกที่ COM port 1นะครับ แล้วก็มา event นะครับ on เลยครับ on rx char นะครับ receive นั่นเอง receive char นั่นเองนะครับ ก็receive char เนี่ยเราก็จะเห็นว่า parameter ไม่มีส่งมาเลยนอกจาก sender นะครับ เพราะเราต้องประกาศตัวแปรก่อนนะ receive char นะครับ เป็น string แล้วกันนะครับ นี่แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เรานะ ก็ receive char ตรงนี้นะครับ มีค่าเท่ากับอะไรครับ COM port 1 dot read นะ ที่ส่งมาก็เขาส่งแบบไหนเราก็ต้อง read แบบนั้นเรา read ANSI string มานะครับ ได้แล้วนะครับ เราก็จะเอาไปใส่ใน memo นะครับ memo 1 dot sel อะไรครับ select start นะครับselect start ถูกแล้วนะครับ มีค่าเท่ากับ length นะ คือต่อท้ายเรื่อยๆนะครับ memo 1 dot text นะครับ ก็มันยาวเท่าไหร่ก็คือ start ที่ตรงท้ายเลยนะครับ แล้วก็ memo นะครับ memo 1นะครับ dot Selected นะครับ cell text นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ receive char นั่นเองครับ receive char นี่นะไม่กี่บรรทัดเองนะครับเราลอง run ดูนะครับ run นะครับ run ดูนะครับ เราก็นะมาขั้นตอนนี้แล้วเราก็พิมพ์นะครับ test send and receive นี่นะครับ เราจะส่งข้อความนี้ไปปึ้งเห็นไหมครับ นี่แล้วก็ข้อความนี้ก็หายไปจาก edit นะครับ แล้วก็มาโผล่ที่ตรงนะครับ memo ของเรา เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราต่อ loop back ไว้แล้วนะครับ ส่งไปยังไงได้อย่างนั้นนะครับ ยกเว้นว่าเราจะเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นนะครับ เปลี่ยนแปลงอย่างอื่นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คือการทดสอบ COM port ของเราแล้วก็การรับการส่งนะครับง่ายๆเลยครับนะคราวนี้มันก็จะมีบางทีเราก็อาจจะลืมนะครับ เราก็อาจจะลืม active COMPort หรือ COMPort ผิดตรงนี้นะครับ เราก็จะไม่ได้ค่านะครับ ลองดูครับ ถ้าเรานะ COM port หนึ่งนะครับ ถ้าไม่ active มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหนึ่งก็คือถ้าไม่ active นี่ active เป็น false นะครับ แล้วเรา run เลยนะครับ run แล้ว test sending นะฮะแล้วกด send จะเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมฮะเพราะว่าเราดักไว้นะครับ เราดักว่าถ้าไม่ active ไม่ให้ทำนั่นเอง ก็คือบรรทัดนี้นะครับ แต่ถ้าเราเอาบรรทัดนี้ออกนะครับ ให้ทำเลยนะครับ ไม่เช็ค COM port นะ ไม่เช็ค COM port แล้ว run นะไม่ใช่ COM port นะครับ แล้ว run แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กนะพิมพ์อะไรไปสักอย่าง ข้อความที่ต้องการส่งข้อความที่ต้องการส่งนะครับ แล้วก็ส่ง นี่จะเห็นว่า error นะครับ error นะครับ ก็เป็นexception class ecom error นะครับ with message can't perform this operation on the closed port นะครับ นี่สำคัญก็คือเนี่ยนะในเครื่องหมายนี้นะครับ เขาบอกว่า on close a closed port แปลว่าพอร์ตมัน close อยู่ส่งไม่ได้นะครับ ไม่สามารถทำงานแบบนี้ได้นะครับนี่นะฮะนี่นั่นเองก็คือเราไม่อะไรครับ เราไม่ได้เปิดนั่นเองนะครับ เราไม่ได้เปิดพอร์ตนะครับ ก็เลย error เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดก่อนนะครับ คราวนี้เรามาทดสอบอีกเคสหนึ่งก็คือเคสของเราเอา COM ผิดนะครับ COM 1นะครับ ซึ่งไม่ใช่ COM port ของเรานะครับ COM 1เนี่ยไม่ใช่ช่องที่เราเสียบนะครับ นะครับ ก็พิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะครับ ทดสอบ การส่งผิด พอร์ต นะครับ send จะเห็นว่าไม่มีอะไร Error ก็ไม่ Error นะครับ Error ก็ไม่ Error แล้วก็ส่งก็ไม่ไปนะครับ ส่งก็ไม่ไปนั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นะก็อันนี้เรา set COM port ผิดนั่นเองนะครับ เมื่อ set COM port ผิดมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นี่คือการ แก้ปัญหาแล้วก็วิธีทดสอบด้วยนะครับ ทั้ง แบบ COMMPort Error แล้วก็แบบส่งผิดช่องแล้วก็ส่งถูกช่องนะครับ เอาละครับสำหรับการ ทดสอบ COM port โดยวิธี Loopback แบบ Hardware Loopback ก็เอา ขอจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับ